สวัสดีค่ะเราจะทำเสื้อครอปเข้ารูปแบบนี้นะคะไว้สำหรับนักเรียนอยากจะใส่ก็จะผ่าหน้าติดกระดุมแบบนี้นะคะถ้าท่านใดสนใจก็ทำตามนี้เลยนะคอสี่เหลี่ยมนะคะ เอาให้เรียบร้อยนะสามเซนสามเซนเก้าเซนเก้าเซนสิบแปดเซนนะคะถึงนี่คือเส้นเอวให้ต่ำจากเส้นเอวหนึ่งนิ้ว สามเซนเพื่อที่มันจะพอดีขอบเอวเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายคนจะใส่กางเกงเอวต่ำถ้าอยู่ตรงนี้ช่องว่างตรงเอวมันจะกว้างมากมันจะไม่สวยก็ต้องให้ช่องว่างระหว่างเนื้อเรากับขอบกระโปรงเนี่ยให้มัน balance กันนะคะก็เลยให้ต่ำลงไปสามเซนจากนั้นเราก็ชิ้นหน้าเราต้องมีเส้นเส้นนี้นะคะคือเส้นกลางให้วัดเข้าไปประมาณ สามเซนนะคะถ้าสองเซนมันน้อยไปบางทีพอเกยกันแล้วตรงมันจะเป็นช่องโบโบตรงกลางเพราะฉะนั้นเรากันไว้เราเอาเข้าไปสามเซนนะคะจากนั้นเส้นแรกวัดเข้าไปหกเซนเป็น ขอบคอนะคะเป็นขอบที่เราจะทำคอเสื้อจากนั้นมุมนี้คือไหปลาร้านะคะ ทีนี้ตรงนี้คือเส้นไหล่เราก็วัดไหล่อ่าไหล่ ไหล่ก็ประมาณ สามสิบแปด นะคะหารสองนะคะตรงนี้เส้นบ่าเส้นบ่า เส้นบ่า เส้นบ่านี้ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ สิบแปดเซนนะคะอ่า รอบอกถ้ารอบอกเขาสี่สิบนิ้วนักเรียนบวกไปหนึ่งครึ่งนิ้วนะคะก็จะพอดีนะอ่าจากนั้นเอวเอวเอวอันนี้เราต้องเอาพอดีนะคะเอวเขาสามสิบสี่นิ้วเราก็วัดที่ตรงชายเสื้อเลยสามสิบสี่นิ้วหารสี่ก็ได้แปดครึ่งแล้วบวกไปหนึ่งนิ้วเป็นเกตนะคะ ขีดเส้นตรงลงมาอ่าอันนี้คือตะเข็บข้างเราได้ตะเข็บข้างแล้วคราวนี้เราก็จะ เปลี่ยนไม้ใช้ไม้ที่มีหัวโค้งแบบนี้นะคะขีดเส้นที่นี่ ไหล่ บ่าเอาเส้นนี้เลยนะคะหัวมุมนี้เลยขีดมาแต่เราขีดมาครึ่งเดียวก่อนเพื่อที่เดี๋ยวเราจะต้องทำเกล็ดก่อนนะคะจากนั้นอันนี้กำลังชิ้นหน้าอยู่นะคะจากนั้นให้นักเรียนหาอกสูงอกห่างตรงยอดอกนี้ ตรงขอโทษตรงไหปลาร้านี้นักเรียนวัดลงไปเลย ถ้าเป็นนิ้วก็แปดนิ้วครึ่งนะคะแปดนิ้วครึ่งแล้วห่างห่างอ่าสามนิ้วครึ่งนะคะถ้าเป็นนิ้วนะถ้าเป็นเซนก็ เหมือนกันวัดหารสองนะคะขีดเส้นลงไปอย่างนี้นะคะจากนั้น เราก็จะ ที่ปลายเอาไปข้างละครึ่งนิ้วนะคะก็จะหน้าตาแบบนี้เอาไปข้างละครึ่งนิ้วจากนั้นให้นักเรียน ขีดเส้นแหลมมานี่เลยนะ อ่า ที่นี่พอได้อย่างนี้เสร็จ เอาไม้โค้งนะคะไม้โค้งโค้งที่นี่ออกไปนะคะโค้งจากยอดอกออกไปหนึ่งเส้นเอาที่เส้นแรกนะคะเส้นนี้นะคะเอาที่เส้นนี้โค้งออกไปที่มุมมุม ที่มุมนี่ ที่มุมของเส้นบ่านะคะจากนั้นให้นักเรียน ยกขึ้นไปครึ่งนิ้วนะคะถ้าเป็นนิ้วก็ครึ่งนิ้วถ้าเป็นเซนก็หนึ่งเซนนะคะ ยกขึ้นไปอย่างนี้มาที่นี่มันก็จะอยู่ตำแหน่งของเส้นทางนี้นะคะอะพอได้อย่างนี้เสร็จยังไม่พอปิดเกตที่นี่หนึ่งเส้นนะคะประมาณ หนึ่งจุดห้า เลยนะถ้าปิดนิดเดียวมันจะไม่พอนะคะมันจะมันจะแง้มๆอยู่นะคะอันนี้เป็นเกต นี่ก็จะหน้าตาแบบนี้จากนั้นให้นักเรียนตัดกระดาษออกมานะคะ ตัดที่นี่ออกนะคะ เตรียมไว้อย่างนี้แต่ว่าอันนี้อย่าเพิ่งทำอะไรนะคะจากนั้นนักเรียนก็จับอันนี้เกยมาที่นี่ เห็นไหมคะเห็นความแตกต่างไหม ของเดิมนี่มันอยู่ลึกเข้าไปลึกเข้าไปเราก็ต้องเติมมาให้เขาอยู่ตรงนี้นะคะเติมให้เท่ากันแต่แขนเสื้อเขาเป็นลักษณะ แขนกุดคอเหลี่ยมนะคะเราก็ต้องไหล่นี้เราจะลดเข้าไปเพื่อความสวยงามครึ่งครึ่งนิ้วนะคะลดหมายถึงลดไปทางนี้ครึ่งนิ้ว แล้วเอานี้มาเกยกันนะคะเกยกัน นี่เห็นไหมตำแหน่งเขาอยู่ตรงนี้ทีนี้เราไม่เอาเพราะว่าเราลดเข้าไปแล้วเราเอาไปที่ตำแหน่งเดิมนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นเสื้อมีแขนเราถึงจะเอาเส้นนี้นะคะแต่อันนี้เป็นเสื้อไม่มีแขนเราให้เขาล้ำเข้าไปเพื่อความสวยงามก็โค้งไปอย่างนี้นะคะโค้งตามไม้เลยนะคะอย่างนี้ แม้เพราะว่าไม้เขาทำมาตรฐานมาอยู่แล้วนี่ก็จะหน้าตาแบบนี้คือแขนเสื้อที่เราจะใช้นะคะหมายถึงอันนี้นะนี่นักเรียนจำให้ได้นะตัดออกเลยจะได้รู้ว่าเส้นไหนนะคะ อันนี้ของข้างนี้ อ่าอันนี้ ต่อไป ตัด ที่นี่เลยนะคะเพราะว่าเราใช้แค่นี้แต่ด้านข้างอย่าเพิ่งตัดนะคะเพราะว่าเราจะต้องมีแต่งเติมอ่าจากนั้น เราจะมาปิดปิดเกล็ดคอเพื่อที่จะสร้างคอเสื้อนะคะปิดเกล็ดคอเพื่อที่จะสร้างคอเสื้อนักเรียนก็ขีดมาที่นี่ มุมนี้ อ่าพอได้อย่างนี้เสร็จนะคะเอาขึ้นไป คะวัดจากมุมนี้นะคะวัดจากมุมนี้เดี๋ยวนักเรียนจะสงสัยว่าวัดจากที่ไหนวัดจากมุมนี้นะคะมุมนี้อ่าพอได้ที่นี่แล้วก็ขีดเส้นมาอย่างนี้นะคะอันนี้คือเกล็ดของคอเสื้อนะคะ ก็ ทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดขึ้นมาปิดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะก็ทำคอเสื้อเลยอันนี้เราอยากให้ลึกแค่ไหนอันนี้เส้นบ่าให้สูงจากเส้นบ่าสักสามเซนนะคะถ้าเป็นนิ้วก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วเออหนึ่ง หนึ่งนิ้วกับขีดหนึ่งนะคะหนึ่งนิ้วกับหนึ่งขีดแล้วเราเราก็ขีดมาตรงนี้ จากนั้น ไหล่นะคะไหล่เราเอาคอกว้างจากมุมไหล่สี่เซนนะคะ แล้วก็ขีดเส้นลงไปตรงนี้ให้เป็นมุมฉากนะคะเราก็จะได้คอเสื้อสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะจากนั้น ตัดออกมาแบบนี้นะคะเราก็จะได้คอเสื้อแบบนี้ เห็นไหมได้แล้วไหล่ที่นี่ ตามนี้นะคะเวลาเม็ดกระดุมก็เตรียมที่นี่ต่ำลงมาครึ่งนิ้วเป็นเม็ดแรกนะคะกระดุมเม็ดใหญ่แค่ไหนก็เตรียมเอาเองวัดนะคะจากนั้นก็ทยอยแบ่งช่องไฟมานะคะเส้นเอวพอดีคือตรงนี้นะคะเม็ดสุดท้ายที่เหลือนักเรียนก็คำนวณดูว่าเราจะเอากี่เม็ด เราจะเอา นี่ ตรงนี้หนึ่งเม็ดตรงนี้หนึ่งเม็ดนะคะนักเรียนก็ฝึกคำนวณนะคะนี่คือให้มันเท่ากันทุกช่องอันนี้ก็ตกช่องละเก้าเซนเก้าเซนเก้าเซนก็จะครบสี่เม็ดพอดีนะคะตรงนี้ที่เอวมันจะได้ดึงกระชับตรงนี้ก็เผื่อพับชายขึ้นมานะคะเวลาตัดแยกชิ้นส่วนออกไปตรงนี้นะคะอ่าเราจะใช้ ที่นี่นะคะเราก็ต้องตัดอันนี้ทิ้งไปนะคะตัดอันนี้ทิ้งไป ก็เดี๋ยวก็เตรียมไปเตรียมไปวัดผ้าทีนี้เช็คอกอีกทีเพราะว่าเราปิดเกตปิดเกตเผื่อตรงไหนมันครับใช่ไหมอ่ามันได้อกได้อยู่นะคะอ่าก็เส้นเดิมนะคะนักเรียนก็ขีดไปถ้ามันหดหายไปนักเรียนก็เอียงออกข้างอย่างนี้นะคะอ่าถ้ามันหดหายไปก็เอียงออกข้างเติมให้เขาได้หนึ่งเซนนะคะอ่าก็จะเป็นเดี๋ยวเวลาเราไปวางผ้าเราก็จะตัดอันนี้ออกก็จะเป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะคะอ่ารอคลิปต่อไปนะคะชิ้นหลังนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันค่ะสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ